อืมมากิน chocogems pop รสใหม่กันครับ มะม่วงน้ำดอกไม้ครับ
อุ้ย
โหดเกิน
หอมมะม่วงมาก
ผมชอบ white choc ที่เขาเคลือบอยู่อ่ะ มันกรอบแล้วมันหวานมากเลยอ่ะ อืม อืม
มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆอ่ะอร่อยมาก
อืม
อืม
ตัวต่อมาครับบลูเบอร์รี่
ลูกใหญ่มาก โอ
อืม้โอ้
อืมสดชื่นมากอืม
ดูข้างในดิ อร่อยอ่ะ เปรี้ยวๆ อืม ตัวไอติมข้างในเปรี้ยวๆนะฮะ ตัวช็อกโกแลตที่เคลือบข้างนอกหวานๆลงตัวมากเลยอะ
แต่ I love รสมะม่วงมาก อร่อยอ่ะ
ผมชอบบลูเบอร์รี่เปรี้ยวดิ ขอแบบคำเดียว <laughs> ยังไม่ตายฮะ สดมาก เอานะครับ อืม เต็มปากเต็มคำ
อืม
โอ้เพิ่งเห็นนี่ มันเป็น Winter Edition ครับ
อืม มีขายแค่ช่วงนี้เท่านั้น
โอ้ทำเฉพาะหน้าหนาวเนาะ อืม